สวัสดีค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะมีความพยายามในการปฏิรูปการศึกษามานานแล้วค่ะ เพราะว่ามีปัญหาและก็ช่องโหว่มากมายที่ส่งผลต่อการพัฒนาประเทศโดยตรงนะคะ หนึ่งในภาวะที่พบเจออยู่ตอนนี้ก็คือเมื่อออกไปสู่โลกของการศึกษา คนที่ต้องการเดินต่อในสายวิชาชีพเฉพาะนั้น แต่จบการศึกษาสามัญมา บุคคลเหล่านี้ค่ะไม่สามารถที่จะไปตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานได้ ทำให้ผู้ประกอบการในหลายที่นะคะเริ่มมีการพัฒนาหลักสูตรของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะผลิตบุคลากรที่สามารถตอบโจทย์การทำงานได้อย่างแท้จริง เรื่องราวเป็นอย่างไรติดตามได้ในพลเมืองข่าววันนี้ค่ะ
เหลืองแดง
อ่าใช่เหลืองแดงมันก็จะนั่นถ้ามันแห้งก็จะกลับมาเป็นอย่างนี้ก็จะใกล้เคียงกัน
หลังจบมัธยมศึกษาปีที่ หก ธีรพัฒน์ตัดสินใจเดินหน้าเข้าโรงงานอุตสาหกรรมการพิมพ์ในจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ เพราะทั้งอยากเรียนไปพร้อมกับการทำงาน และมีเงินเดือนไปด้วย
ตอนแรกผมจะเข้าเรียนที่ปริญญาตรีเป็นแบบปกติทั่วไป แต่พอดีว่าผมมาเจอที่นี่ครับ ก็แบบ ทางนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์ผมด้วย แต่ทางเนี้ย เหมือนแบบตอบโจทย์ผมมากกว่า ได้ทั้งประสบการณ์ การทำงานจริง ลงมือปฏิบัติจริง ได้เงินเดือน คือไม่ใช่ไปนั่งจดในห้องอย่างเดียว มันเป็นการศึกษาที่เก่าไปแล้วครับผมว่า
เราจะเรียนภาคทฤษฎีอาทิตย์ละสองวัน เรียนปฏิบัติห้าวัน คือทฤษฎีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปฏิบัติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ย จะสนองต่อสถานประกอบการนั้นๆ อย่างเช่นช่างยนต์ ก็ได้ทำช่างยนต์จริง ลงมือปฏิบัติจริง และอยู่ในสภาพสภาวะเป็นจริง
สิ่งที่เรียนควรเป็นสิ่งที่จะสามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริง นี่คือความคิดของธีรพัฒน์และเพื่อนอีกหลายคน
เรื่องเครื่องจักรอะไรพวกนี้แต่ก่อนผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ เรื่องเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้เหมือนแบบดูไม่เป็นผู้ชายเลยทำไมเครื่องมือแบบเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ก็ไม่รู้จัก ก็ได้มาที่นี่ก็รู้ทุกอย่างครับ
โครงการทวิภาคีคือความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการและสถาบันการศึกษาที่มีความต้องการสร้างบุคลากรที่เป็นงาน โดยเฉพาะในสาขาวิชาชีพที่ขาดแคลน อย่างโรงงานอุตสาหกรรมการพิมพ์แห่งนี้ขาดแคลนช่างพิมพ์ จึงเปิดโรงงานให้ทุนผู้ที่สนใจมาเรียนและทำงานไปพร้อมๆกัน
ที่ผมกำลังรับผิดชอบบรรยายอยู่นี่ก็คือวิชาทักษะภาษาไทยเพื่ออาชีพ เราไม่สามารถเอาเนื้อหาทั้งหมดมาให้เหมือนกับนักศึกษาที่วิทยาลัยซึ่งเขาเรียนตรงนู้นโดยตรง แต่เราจะมาวิเคราะห์ว่านักศึกษาที่อยู่ที่นี่ต้องใช้คอนเทนต์ใช้เนื้อหาอะไรบ้างในการทำงาน เช่นเรื่องของการเขียนจดหมาย เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการพูด หรือแม้กระทั่งเรื่องของการฝึกเขียนโครงการระหว่างวันนี้ เพราะฉะนั้นเวลาสอนให้ลงปฏิบัติเลย เพราะเราเน้นทักษะเน้น skill เรื่องของการปฏิบัติ เพราะนักศึกษาทุกคนก็จะสนใจอย่างนี้ทุกวัน
ขณะที่สถาบันการศึกษาได้ออกแบบหลักสูตรที่สอดคล้องและมีอาจารย์มาสอนในสถานประกอบการ
เนื่องจากหลักสูตรเนี่ยที่เราให้คือ สอง ปีนะคะ เรียนแล้วก็ทำทำงานไปด้วย สอง ปี หลังจากนั้นก็ต้องใช้ทุนอีก สอง ปี การที่เด็กอยู่กับเราอย่างเงี้ยสี่ปี เด็กจะรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยนอกจากทำงานและมีรายได้ระหว่างเรียนแล้วเนี่ยก็มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
การลงมือปฏิบัติจริงกับเครื่องจักรตลอดระยะเวลา สอง ปี คือข้อแตกต่างของการเรียนที่นี่กับสถาบันการศึกษาทั่วไป ปลายทางที่ธีรพัฒน์กับเพื่อนๆจะได้รับ คือวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส แต่นอกเหนือจากวุฒิบัตรคือทักษะความชำนาญในวิชาชีพ
ผมว่าผมนำหน้าเขาอยู่ก้าวหนึ่งนะ ผมมีประสบการณ์การทำงานมาแล้ว แต่เขาว่าจบมาต้องไปแข่งขันกับคนอื่นอีก เดี๋ยวนี้ปริญญาตรีไม่ใช่จบมาก็ จะได้งานทำเลย
การเรียนสายอาชีพนะ คือเราบ่ต้องรอเรียนจบ อย่างเช่นผมมาฝึกที่เนี่ย ผมบ่ต้องรอเรียนจบถึงจะมีงานทำแต่ผมก็มีงานทำไปในตัว แล้วก็มีเงินจ่ายไปตัวมีทั้งส่งคือปอคือแม่ได้จ่ายทางบ้าน มันได้ใช้ชีวิตได้เรียนรู้กันอยู่ในสังคมหมู่ แบบว่าเราบ่เคยอยู่มาก่อน
ผลการวิจัยตลาดแรงงานกรมการจัดหางานพบว่าไทยกำลังประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน แต่กลับเกิดปัญหาบัณฑิตตกงานเพิ่มมากขึ้น ขณะที่บัณฑิตที่จบจำนวนไม่น้อยก็ไม่สามารถนำความรู้ที่เรียนมาไปใช้ได้จริง
เกดคิดว่าแบบนี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันตอบโจทย์ค่ะ คือหนึ่งเรามีงานทำเราได้เรียน ถ้าสมมติเพื่อนไปเรียนมหาลัยใช่ป่ะคะ เพื่อนเรียนจบเพื่อนก็ต้องไปนั่งหางานทำไปสมัครงานที่นู่นที่นี่ที่นั่น แต่ถ้าสมมติที่นี่เราเรียนที่นี่เราทำงานที่นี่ค่ะ ก็คือไม่ต้องไปนั่งหางานทำ
การปรับตัวของผู้ประกอบการและสถาบันการศึกษาด้วยการจัดการศึกษารูปแบบใหม่ เป็นหนทางหนึ่งที่สร้างคนที่เป็นงาน และให้เกิดรูปธรรมของการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตและตลาดแรงงานในความเป็นจริงของสังคมปัจจุบัน การที่ผู้ประกอบการนะคะลุกขึ้นมาสร้างหลักสูตรการศึกษาของตัวเองหรือว่าร่วมสร้างกับสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นการตอบโจทย์ปัญหาการเรียนการสอน แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานได้หรือไม่อย่างไรพลเมืองข่าวจะมาพูดคุยในประเด็นนี้ค่ะกับคุณถาวรชลัดเสถียร รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและประธานสถาบันเสริมสร้างขีดความสามารถของมนุษย์ค่ะ คุณถาวรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงปัญหาเรื่องของการศึกษาไทยค่ะว่าส่งผลต่อการขาดแคลนแรงงาน ขาดแคลนที่ว่าเนี่ยคนที่อยู่วงนอกวงการอุตสาหกรรมอาจจะนึกไม่ออกค่ะว่าเป็นขาดแคลนยังไง คือขาดแคลนปริมาณคุณภาพแล้วก็เป็นยังไงคะลักษณะการขาดแคลนที่ว่า
คือการขาดแคลนแรงงานปัจจุบันนี้นะครับเราแบ่งออกเป็นประมาณสามประเภทหลักๆก็คือหนึ่งเราขาดแคลนแรงงานนะครับเบื้องต้นก็คือการขาดแคลนแรงงานคนทำงานเนี่ยปกตินะครับด้วยเหตุผลก็คือประเทศไทยปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
คนเกิดน้อยนะครับคนเกิด
อืม
เราต่ำกว่าปีละ แปดแสนคนละนะฮะ
ค่ะ
เมื่อประมาณสักสามสี่สิบปีก่อนสามเกิดประมาณล้านคนต่อปี
อ๋อ
นะครับมันหายไปประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยเราคนแก่มากขึ้นนะครับเด็กที่เกิดใหม่น้อยลงไม่งั้นการขาดแคลนแรงงานแน่นอนประเด็นที่สองก็คือคนเนี่ยเรียนมากขึ้นคือเรียนสูงขึ้น
ค่ะ
ระดับปริญญาตรีจบปีสองสามแสนคนอย่างเงี้ยนะครับมันก็การขาดแคลนแรงงานระดับล่างมันอาจจะมีมากขึ้นนะครับประเด็นที่สองของการขาดแคลนแรงงานคือ
ค่ะ
เรื่องของปริมาณทางด้านช่าง ช่างเทคนิคนะครับในอุตสาหกรรมเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยการเรียนปวสจบมาปีไม่ถึงแสนนะครับมันหายไปไหนหมด
ค่ะ ค่ะ
นะปีเจ็ดแปดหมื่นคนที่จบเนี่ยมันหาไม่ได้นะณวันนี้คือเราก็ยังไม่เข้าใจว่าเด็กที่จบปวชมาเนี่ยเป็นแสนแต่จบพอเรียนต่อปวสมันหายไปไหน
อืม
อาจจะวกวนเข้าไปในเรื่องสายอุดมศึกษาซะ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะเป็นสายสังคมสายต่างๆนะครับทำให้การขาดแคลนแรงงานที่เป็นช่างอุตสาหกรรมเนี่ยก็กระทบปัญหาสามคือคุณภาพ ของนักเรียนที่จบโอเคประเด็นที่หนึ่งคือ หนึ่งคุณภาพไม่ตรงความต้องการ
ค่ะ
สองเรียนวิชากับผู้ประกอบการไม่ตรงกัน
ค่ะ
ทำยังไงถึงไม่ต้องแมทชิ่งกันแล้วมันตรงกับความพึงพอใจของผู้ประกอบการซึ่งเป็นช่างซึ่งเป็นช่างอุตสาหกรรมอยู่ครับอันนี้คือประเด็นของการที่มันขาดแคลน
ค่ะ อุตสาหกรรมแบบไหนบ้างคะที่ที่มีการขาดแคลนอยู่ตอนนี้คะ
ปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมมันขาดแคลนไปเยอะมากอย่างเช่นในอุตสาหกรรมถ้าพูดตรงอุตสาหกรรมทางด้านหนักก็คือทางด้านพวกผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์
อืม
อุตสาหกรรมทางด้านเรื่องเกี่ยวทางด้าน machining เครื่องจักรอุตสาหกรรมทางด้านแม่พิมพ์อุตสาหกรรมโอเคอาจจะมีพูดถึง
ค่ะ
ที เค เอส ก็คืออุตสาหกรรมทางด้านเรื่องสิ่งพิมพ์
ค่ะ
อุตสาหกรรมทางด้านเรื่องเกี่ยวกับ ทางด้านเรื่องเกี่ยวกับ เครื่องจักรกลการเกษตรต่างๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องการใช้ช่างเทคนิคที่มีเป็นปัญหาคือเป็นคนระดับกลางเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
อย่างตอนแรกที่เล่าให้ฟังว่าเด็กปวชเด็กปวชที่จะไปเรียนต่อปวสเนี่ยหายไปไหนหมดทำไมก็ถึงเลือกเลือกเรียนเบนเข็มไปทางสายอุดมศึกษาล่ะคะทั้งที่เรียนเรียนช่างมาวิชาชีพเฉพาะในตอนเริ่มต้นเนี่ยค่ะ
คือเด็กบางคนเนี่ยนะครับก็ทุกคนเนี่ยอยากได้ปริญญาตรีอ่ะ ในเวลาอันสั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียนปวสเสร็จอาจจะโอเคไม่ได้เรียนต่อปริญญาตรีโอเคทุกคนก็ไปมุ่งว่าโอเคต่อปริญญาตรีนะและเรียนที่มันไม่ยากเกินไปนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมุ่งไปสายสังคม
อืม ค่ะ
บางทีนี่ก็วกออกไปซะอันนี้ก็คือสิ่งที่มันหายไปแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยประเทศไทยเยอะเกินไปนะเปล่า
ค่ะ
มันมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบแห่งนะปัจจุบันไม่รวมถึงสาขาที่เปิดต่างหากอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็แย่งเด็กนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือแย่งเด็กม หก ไม่พอก็เลยต้องมาแย่งเด็กปวชไปอีก
อืม
และแถมในทุนกยศอีก คุณมาเรียนฟรีทุกอย่างฟรีหมดมันก็เลยกลายเป็นทำให้การขาดแคลนมันมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นที่ทุกคนมาถึงบอกมาเรียนกับผมแล้วกันเรื่อง ทุนการศึกษากยศมีให้มีต่างๆให้มันก็เลยทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยถูกโอนไปอยู่การอุดมศึกษาหมดเลยแล้วเด็กเองก็จะเข้าเป้าเขาพ่อแม่ว่าต้องจบได้ประกาศนียบัตรเป็นปริญญาตรีนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
โอเคมี วุฒิอย่างนี้นะอายุเพียงแค่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดคุณได้ละแต่จบออกไปก็ตกงาน
ค่ะ
มันมีประโยชน์อะไรล่ะ
เสียงสะท้อนของพ่อแม่อาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันมีฉันมีการศึกษาสายสามัญที่เป็นปริญญาตรีเนี่ยถือเป็นหลักประกันของชีวิตนะจริงๆมันเป็นอย่างนั้นไหมคะ
คือ จริงๆมันในชีวิตความเป็นจริงไม่ใช่
ค่ะ
ชีวิตในความเป็นจริงคือคุณทำงานเป็นไหม
อืม
คุณทำงานได้ไหมคุณทำงานได้สมกับราคาที่คุณเรากับกับรายได้ที่คุณเราจะต้องจ่ายให้เนี่ยมันจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณเรียนจบมา ใบปริญญาตรีนั่นน่ะมันแทบจะไม่มีค่าอะไรเลยนะครับโอเคคุณอาจจะได้บอกเงินเดือนหมื่นห้าคุณอาจจะหมื่นห้าทั้งชีวิตก็ได้ ไอ้บางคนที่เรียนมาระดับสาย อาชีวะคุณอาจจะโอเคหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดไปสักสามหมื่นกว่าแต่ถ้าคุณมีเราเรียกว่าทักษะฝีมือสูง
ค่ะ
ไปสามหมื่นสี่หมื่นเรื่องธรรมดา
ค่ะ
เรื่อง
ในในนโยบายที่บอกว่าจะให้เด็กที่จบปริญญาตรีเนี่ยหมื่นห้าต่อเดือนเนี่ยมันมันเป็นสาเหตุหนึ่งด้วยป่ะคะที่ทำให้คนเบนเข็มมาไปเรียนปริญญาตรีกันหมด
แน่นอนครับเรื่องนี้ผมคิดว่า เป็นปัญหาซึ่งเราเองเนี่ยไม่เคยคาดคิดเลยว่าไปกำหนดอย่างนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ทั้งหมดเนี่ยทุกคนเองเนี่ยมุ่งไปที่โอเคต้องได้หมื่นห้านะ ทั้งทั้งที่ฝีมือมีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย คือคนเรามันต้องวัดที่วัดที่ performance สมรรถนะของตัวเองนะฮะบริษัทจะจ่ายเนี่ยในภาคเอกชนเนี่ยเราก็จะจ่ายตามนั้นเราก็ไม่รู้ว่าภาคราชการเขาจ่ายเขาจ่ายแบบนั้นคุณจะทำไม่ทำมันก็รู้จ่ายหมื่นห้า
ค่ะ
แต่จริงแล้วเนี่ยภาคเอกชนจริงไม่เขาไม่ได้บังคับเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็ถ้าเราไม่แข่งหมื่นห้ามันก็ไม่มีอีกอะเมื่อต้องแข่งใช่ไหมฮะเพราะงั้นเนี่ยมันก็เท่ากับยกระดับไปแต่เราคงไม่ได้มาอะฮะว่าเราจะจ่ายหมื่นหกหมื่นเจ็ดถ้าคุณทำงานเป็นคุณทำงานได้ ถามว่าหมื่นเจ็ดสองหมื่นเนี่ยก็เรื่องปกติ
ค่ะ
เรื่องนี้มันเราไม่ได้มายนะฮะ
ค่ะ
เราจ่ายตามความสามารถของคุณ
ค่ะอะไรที่เขาไม่ได้สอนแล้วควรจะสอนเนี่ยค่ะที่มันจะขาดไปที่เด็กจบมาเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานพร้อมทำงานได้เลยต้องมีการฝึกงานหกเดือนปีหนึ่งนะคะ
คือในการทำงานแต่ละอุตสาหกรรมมันมี niche ของมันโดยเฉพาะมันจะมีแล้วก็
ค่ะ
specific ของมันโดยเฉพาะอย่างงานช่างเนี่ยโอเคคุณต้องทำอะไรบ้างงานผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ทำงานอะไรบ้างงานผลิตสิ่งพิมพ์คุณต้องทำมีอะไรบ้างเนี่ยมันจะมีงานเฉพาะของมันซึ่งเป็น niche ซึ่งอุตสาหกรรมเขามีอยู่ ถ้าคุณสามารถ matching ในการสามารถเอาวิชาเหล่านั้นเนี่ยมาเรียนกับด้วยกันได้นะฮะมันก็จะสามารถทำงานร่วมกันได้และปัจจุบันนี้ถ้าพูดตรง เราสังสังคมการศึกษากับสังคมของการทำงานเนี่ยมันแตะกันอย่างเงี้ย
อืม
แผ่วๆมันไม่ได้แตะกันอย่างนี้นะมันได้ประสานกันแบบนี้คือการประสานกันอย่างนี้เนี่ยมันคือการทำงานร่วมกันแต่ณวันนี้เองก็บอกว่าโอ้ทำงานร่วมกันที่จริงไม่มันจะแค่แผ่วๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แตะกันมันมีโอกาสหลุดได้เร็วแต่ถ้าคุณทำงานด้วยสัง
อืม
โลกของการศึกษากับโลกของการทำงานด้วยกันเนี่ยในลักษณะของการผนึกแบบนี้นะ
ค่ะ
มันยังไงยังไงคุณก็เกี่ยวกันตลอด
ค่ะ
นี่คือการทำงานถ้าระบบเยอรมันเนี่ยมันอย่างนี้นะฮะ ในระบบเยอรมันระบบญี่ปุ่นมันก็อย่างนี้อยู่แต่ระบบที่เราทำอยู่นั้นเนี่ยมันแผ่วๆอ่ะ
อืม
โลกของการศึกษาก็จะคิดในโลกการศึกษาไปโลกการทำงานบอกเฮ้ยผมบ่นอย่างนี้นะคุณก็ไม่ทำอย่างนี้นะมันจะทำอย่างไรถึงโลกของการศึกษากับโลกการทำงานมันจะสามารถประสานมือกันได้อย่างในรูปแบบตรงนี้
ค่ะ
นี่คือปัญหาของการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทย
การการไปฝึกงานของของเด็กระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยเพียงพอไหมคะ
อืมไม่มีทางเลยครับ สามสี่เดือนเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้หรอก การ ถ้าจะเข้าฝึกเนี่ยคุณต้องฝึกอาชีพคุณต้องฝึกในอย่างน้อยๆนี่นะไม่ต่ำกว่าหกเดือนหรือหนึ่งปีแต่โดยจริงๆนะในผมพูดตรงนะเรียนแบบที่ ไม่น้อยกว่าหนึ่งปี บางที่ปัจจุบันเนาะที่ ที เค เอส เขาทำหรืออย่างกลุ่มชิ้นส่วนยานยนต์ทำเนี่ยจบปวชปั๊บคุณอยู่กับเราเลยสองปีจบปวส ต้องสองปีคุณมาอยู่เพียงแค่สองหรือสามเดือนผมถามผมจะทำอะไรได้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ทันสอน fundamental เลย คุณก็ไปละ
อืม
แล้วเรื่องอะไรจะต้องเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยทุ่มเทในการสอนให้คุณนะ
ค่ะ
ถูกไหมฮะอันนี้คือสิ่งที่อุตสาหกรรมเขาต้องดูเหมือนกันว่าเฮ้ยมาสอนแล้วเนี่ยคุณยังทำงานกับผมอีกแปดเดือนนะ
ค่ะ
อีกสิบเดือนนะโอเคเขาก็ได้เขาจะสอนแล้วคุณก็ ทำทักษะมากขึ้นคือคุณทำไปเรื่อยๆซ้ำๆเนี่ยเคยชินมันเป็นเขาเรียกว่าทักษะ skill มากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
คุณจะมีความรู้ความสามารถจริงเพราะคุณอยู่กับอะไรใช่ไหมอยู่กับของจริง สถานที่จริงข้อมูลจริงเพราะฉะนั้นวิธีในการคิดวิเคราะห์ในอนาคตที่คุณจะกลับไปเรียนต่อในมหาลัยหรือเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาคุณก็จะเข้าใจสิ่งเหล่านั้นได้ลึกซึ้งจริงว่าเออจริงๆมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดนะ
ค่ะ
จริงๆมันต้องทำอย่างนี้นะไอ้ทฤษฎีที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีแท็กติกมันมี มันมีจุดอะไรที่เราต้องมองมากกว่านั้นอันนี้คือนักศึกษาเองจะเข้าใจด้วยตัวเขาเองครับ
ค่ะ แล้วในมุมมองของคุณถาวรเนี่ยค่ะถ้าเกิดว่าต้องมีการปฏิรูปการศึกษาเกิดขึ้นอีกครั้งเนี่ยค่ะมันควรจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตรงจุดไหนยังไงบ้างอะคะ
คือการศึกษาเราเองเนี่ยผมก็ไม่อยากจะบอกว่าผมไม่ใช่นักการศึกษาที่แท้จริงนะ
ค่ะ
ณวันนี้หกผมหกสิบนั่นนะคือยุคแรกๆที่ผมดูมันหายไปอ่ะ การสิ่งที่มันหายไปคือหายอะไร เราหายวิชา skill นะในระดับระดับมัธยมตอนต้นหรือ ประถมเนี่ยสมัยก่อนเรามีฮะผู้หญิงก็ ถักโครเชต์ทำนู่นทำนี่ผู้ชายก็ยังมีฉลุทำนู่นทำนี่แบบไม้ปั้นดินน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้มันเป็นการใช้ skill ต่อไฟฟ้าเรียนอะไรต่างๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยกับงานช่าง คือเรียนผสมผสานน่ะมันต้องเรียนเตรียมตั้งแต่มัธยมหนึ่งไปแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยมันจะต้องมีวิชาสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ อื
ให้เด็กรู้ว่า
ม
ทิศทางเขาเนี่ยชอบอะไร
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีแล้วเหมารวมว่าคุณต้องเรียนสี่ห้าหกนะคุณต้องเรียนนี้นะไม่ใช่บีบบังคับให้เขาผลักเข้าไปเพราะอะไรเพราะว่า ทุกคนเนี่ยมองเลยว่าหนึ่งตำแหน่งนะ จะเป็นผอ.นะจะเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างไปมองตรงนั้นหมดไงคือไม่ได้มองว่าผลผลิตของนักเรียนจะคือจะคืออะไรแล้วถูกต้องกับจริตของนักเรียนเหล่านั้นไหม
ค่ะ
ถ้าคุณทำให้เด็กนักเรียนเหล่านั้นเนี่ยให้เท่าจริตนะครับอาจารย์แนะแนวว่าเออคุณต้องไปทางนี้นะคุณจบมมสองแล้วนะคุณชอบงานทางด้านนี้คุณไปทางด้านนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่พัฒนาประเทศไปให้ถูกจริตของคนแต่ตอนนี้เราผลักเด็กนะเราพุชเราไม่ได้พูให้เด็กเรียนจากความจากความรู้สึกที่เขาอยากจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ว่าบอกเราบอกว่าให้ไปเรียนอาชีวะแล้วคุณ จะตันแค่อาชีวะคุณจะเรียนอาชีวะปวชปวสปริญญาตรีปริญญาโทในอนาคตไม่ว่าจะเป็นนิด้าเอ่ยศศินเอ่ยคุณก็เรียนต่อได้ แต่มันเรียกว่า lifelong learning
ค่ะ
เรียนไปทำงานไป ในจังหวะแต่ละทีเนี่ยมันจะทำให้คุณเองเนี่ยมีความเก่งมากขึ้นนะครับมีความเข้าใจกับชีวิตจริงมีความเข้าใจกับกับงานจริงแล้วคุณเอา ทฤษฎีหรือทฤษฎีเนี่ยมาผสมผสานกับสิ่งเหล่านั้นคุณจะเป็นผู้บริหารที่ยิ่งใหญ่ได้
ค่ะอย่างที่คุณถาวรเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ว่าจริงๆแล้วปัจจัยของการขาดแคลนแรงงานถ้าพูดถึงในระบบของการอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะว่าอย่างหนึ่งก็คือคนมุ่งไปหาปริญญาตรี
ครับ
ทีนี้มันไม่ใช่ปัญหาแค่เรื่องของระบบโครงสร้างการศึกษาแล้วค่ะมันเป็นเรื่องของทัศนคติของคนแล้วว่าฉันต้องได้ปริญญาตรีนะจะมีวิธีในการในการแก้ไขทัศนคตินี้ได้ยังไงบ้างอะคะ
เรื่องนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมเรามายาวนานเกินไป
ค่ะ
นะครับพ่อแม่ก็บอกว่าลูกนะเกิดมาให้เป็นเจ้าคนนายคนนะ
อืมเป็นนี่แหละค่ะคำพูดนี้แหละค่ะ
นะครับ นะสองก็คือระยะหลังในประเทศไทยเนี่ย คนระดับกลางนี่มีมากขึ้นถูกไหมพ่อแม่มีรายได้มากขึ้นพ่อแม่ก็อยากให้ลูกเองเนี่ยไม่ต้องทำงานหนัก นะลูกพ่อแม่บอกให้ลูกเองต้องเรียนปริญญาตรีนะไปต่อโท จบโทอายุยี่สิบสี่จบปริญญาเอกอายุยี่สิบแปดนะแล้วโอเคแล้วกลับมาคุณทำอะไรได้ประเทศไทยเรามีด็อกเตอร์เต็มไปหมดหรือมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดแต่เราอยู่กับของจริงเราต้องผลิตของจริงให้ได้
มีแนวโน้มที่เราจะเห็นผู้ประกอบการอย่างอย่าง ที เอส เค เนี่ยค่ะออกมาจัดระบบการศึกษาหลักสูตรที่ที่เป็นของตัวเองเฉพาะเนี่ย
ครับ
อีกหลายที่มีไหมคะ
มีฮะตอนนี้เรามีเราเรียกว่ากลอสคืออาชีวะเขากำหนดเรื่องของคณะกรรมการ
ค่ะ
รัฐร่วมเอกชนของอาชีวศึกษาจะมีกลุ่มอุตสาหกรรมเช่นโรงแรมและท่องเที่ยวกลุ่มอุตสาหกรรมอัญมณีตอนนี้มี กลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนซึ่งเรากำหนดออกแบบเรื่องรูปแบบนะต่างๆเราจะกำหนดว่าโอเคคุณต้องเรียนสอนยังไงปรับหลักสูตรยังไงอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือยังไงนะครับตลอดจนการฝึกให้อาจารย์เองเข้าใจกับเราคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องโลกการศึกษามันต้องผนึกกับโลกของการทำงานให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยกลศนี่มีความสำคัญสูงมากผมยังมองว่าในอนาคต คำการรัฐรัฐและเอกชนของอาชีวะเนี่ยมันอาจจะไม่เปลี่ยนเรื่องของแม่พิมพ์เรื่องของไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้มันมีหลายๆก้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยโลกการศึกษากับโลกของการทำงานมันจะผนึกเข้ามา
ค่ะ
ผู้ที่ปฏิบัติงานในโรงงานอย่างเช่นผู้จัดการโรงงานก็จะสามารถคุยกับผอ.ของวิไลได้ผู้ใกล้เข้าใจไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ที่ เอช อาร์ เอช อาร์ ไม่รู้หรอกว่าจริงๆเนี่ยในโรงงานต้องการอะไรผมถามจริง เอช อาร์ จะรู้เหรอ
ค่ะ
เอช อาร์ ก็ไม่รู้หรอกของโรงเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้ว เอช อาร์ เป็นผู้กำกับดูแลทำ paperwork ให้และพูดคุยกัน ในลักษณะภาพกว้างแต่ demand กับ supply มันต้องคุยกันเอง
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ความ demand กับ supply ไม่ได้คุยกันไม่เคยเจอเจอกันเลย
ค่ะ
ต่างคนต่างก็บ่นนะครับโลกการศึกษาก็พูดอย่างนี้โลกของการทำงานก็บอกอย่างนี้ เอช อาร์ ก็บอกว่าเอ้ยผมก็ได้ทำไงคุณคุยกันเหรอ
ค่ะ
เมื่อคุณคุยกันได้คุณผนึกกันนะ เอช อาร์ เป็นแค่ตัวกลาง
คือแต่ว่าดูสภาพของปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยค่ะการที่ผู้ประกอบการลุกขึ้นมาแก้ปัญหาอย่างเดียวน่าจะไม่เพียงพอตัวนี้คุณถาวรมองว่ารัฐจะช่วยช่วยส่งเสริมช่วยจัดการตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ที่ตอนนี้รัฐก็พยายามนะผมก็เข้ากับเป็นทำงานให้อาชีวศึกษารัฐเองพยายามที่มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาตัวนี้ผมเองก็เข้าใจแต่ระบบมันสะสมมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้เวลาขอให้เรามีความตั้งใจจริงที่จะแก้ปัญหาตัวนี้จริงเราอ่านมันออกแล้วกันคือเวลานี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจ philosophy หรือ concept มันได้แล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนแปลงมันได้คือการศึกษาเพื่อสังคมและการทำงานและมีอาชีพที่ยั่งยืนนี่คือ ผลผลิตของการศึกษาเพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรนี่ให้สังคมอาชีพการทำงานเนี่ยมันสามารถพา พวกนี้ไปได้
ค่ะ
นะ
เฝ้ารอดู ผู้ประกอบการที่ที่ออกมาทำแบบนี้อีกขึ้นอีกเรื่อยๆค่ะหวังว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นอีก
ครับ มีตอนนี้เราก็มีอย่างกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์มีเป็นสิบบริษัทที่ทำตัวนี้กลุ่มแม่พิมพ์ก็มีทำกลุ่มทางด้านเรื่องเครื่องจักรกลก็ทำอยู่กลุ่มทางด้านเนี่ยสิ่งพิมพ์ก็ทำเพราะตอนนี้อุตสาหกรรมเราออกมาทำหมดอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เปิดเผยมาถึงขนาดโอเคแต่เราก็ไปยุ่งอยู่ในกับพวกอาชีวะเป็นหลักแล้ววันนี้เราไม่ไปยุ่งกับ
ค่ะ
อุดมนะฮะเราจะยุ่งกับทางนั้นอาชีวะเพราะว่าเราระดับกลางมันหายอ่ะเรามีปริญญาตรีปีจบสองสามแสนที่ตกงานแล้วเมื่อไหร่ก็ช่างมันไม่เป็นไรหรอกแต่ตรงนี้เราหายอ่ะเพราะงั้นเราต้องแก้ตรงนี้ให้ได้ ก็เอามาอยู่กับเราซะ
ค่ะ
ทำงานกับเราฝึกกันไปสองปีที่อยู่กับเราเนี่ย มันก็จะทำให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยมีความรู้สึกที่เป็นมิตรซึ่งกันและกันความเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์ก็อยู่ด้วยกัน ครูมีครูฝึกครูนิเทศของโรงเรียนก็เข้ามาด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะมีความรู้สึก ความมีความเป็น loyalty ภักดีในองค์กรเนี่ยดีขึ้น เจ้าของบริษัทก็สบายใจขึ้นเพราะว่าเด็กก็โอเคก็จะทำงานกับเราในอนาคตเด็กมีความรู้สึกที่ดีมีรายได้ในขณะเรียนได้นะครับมีสามารถส่งให้พ่อแม่ได้สามารถมีเงินได้ใช้ได้นะคุณเพียงแค่อายุ สิบแปด สิบเก้าเนี่ยคุณมีเงินเดือน รวมทั้ง overtime มีเป็นหมื่นๆโอเคเด็กเองก็ happy เด็กเองเหล่านั้นก็จะมีชีวิตการทำงานที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงในอนาคตเพราะว่าบริษัทก็รับคุณเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคุณมีความสามารถบริษัทก็จ่ายอยู่แล้วแล้วคุณก็เติบโตไปคุณเรียนปริญญา ปวสปริญญาตรีอนาคตคุณจะต่อโท มัน เวลาไหนก็ได้อะ
นี่คือสิ่งที่ผู้ปกครองหรือว่าตัวเด็กเองอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ เด็กที่จบอาชีวะไปไปเรียนสายวิชาชีพเฉพาะหรือว่าไปทำงานเนี่ยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเท่ากับเด็กจบปริญญาตรีหรือเปล่ามันสามารถเกิดขึ้นได้ใช่ไหม
โอ้ยเยอะแยะไปแล้วฮะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยการเรียนอาชีวะเนี่ยสิ่งที่คุณจะมีโอกาสได้มากที่สุดคือคุณมีโอกาสเป็นองค์เทอร์พรนัวมากขึ้นคือมีโอกาสเป็นเจ้าของธุรกิจมากขึ้นเพราะคุณเรียนรู้กับมันแล้วเนี่ยคุณออกไปประกอบอาชีพโดยใช้
คะ
skill ของคุณเนี่ยเป็นหลักคุณมีลงกลึงก็ได้ลงทำเชื่อมก็ได้ลงทำเรื่องเหล็กออกอะไรก็ได้ลงทำประตูอัลลอยก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถทำได้แม้ทั้งคุณเป็นเจ้าของร้านอาหารก็ได้ใช่ไหมคุณเรียนอาชีวะทางด้านอาหารคุณมีตัดเสื้อผ้าก็ได้ความเป็นองค์เทอร์พรนัวคุณก็จะมีมากขึ้น สิ่งต่างๆเหล่านี้คุณมีโอกาสมากกว่าเรียนสาย อุดมศึกษาได้ซ้ำไปเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยอาชีพของคุณเองนะเพราะคุณชอบกับจริตของคุณน่ะคุณชอบเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าช่างทำผมอะไรต่างๆคุณมีจริตที่ชอบอย่างนั้นเขาเรียกว่าสิ่งที่ทำแล้วคุณสบายใจทำแล้วคุณมีความรู้สึกสุขใจ ผมคิดว่า อาชีพไหนที่ คุณทำได้เยอะและคุณไม่สุขใจเนี่ยผมถามว่าคุณจะมีความสุขไหมในชีวิตคุณ
ค่ะ
ครับอันนี้คือสิ่งที่ที่เรามองดูว่าไม่ใช่อุตสาหกรรมของเราอย่างเดียวนะเรามองในภาคอุตสาหกรรมของเราว่าเราต้องการ แต่ สุดท้ายจริงแล้วเนี่ยเขาก็สามารถเลือกทิศทางที่เขาจะเดินได้ในชีวิตในอนาคต
ค่ะ
ด้วยฝีมือของเขาเอง
ค่ะ
ด้วยฝีมือของเขาเองนะไม่ด้วย ไปประกาศนียบัตรไม่ใช่ ไม่มีใครเข้าไปหาคุณทำผมเพราะว่ามีคุณมีประกาศนียบัตรติดไว้หน้าร้านนะไม่ใช่ เพราะว่าฝีมือคุณ ดีลูกค้าถึงติด
ค่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณถาวรด้วยนะคะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองพูดคุยในรายการพลเมืองข่าววันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ระบบการศึกษาไทยนะคะยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศที่ต้องมีการพัฒนาและต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการปรับการศึกษาให้สอดคล้องกับผู้เรียนและตอบโจทย์การใช้ชีวิตได้จริงค่ะ พบกับรายการพลเมืองข่าวได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ